สวัสดีครับこんにちはครับเพื่อนๆครับในวันนี้ครับเราอยู่ในแบบของ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับเป็นคลิปรีวิวตัวละครนะครับสำหรับตัวของริมุรุนั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวแกมมานั่นเองฮะก็คือตัวนี้เนาะเลเวล1แต่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวตัวของริมุรุก่อนครับแบบเลเวล175นะครับผมสำหรับตัวของริมุรุนี่นะครับเป็นธาตุแสงนั่นเองเนาะก็ได้เป็นวันนี้ด้วยมีแขกเป็นอิเซไกด้วยนะใช้กับพวกอิเซไกจะบวก 15% โคตรโคตรยังไม่มีค่อยมีประโยชน์แล้วก็ริมุรุนะครับก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับนี่เห็นปะเอฟเฟกต์ค่อนข้างเท่ครับแล้วก็ตัวละครเป็นเรื่องที่ผมโคตรชอบด้วยครับสำหรับสลามเนี่ยแบบเฮ้ยมันเข้ามาแล้วก็ดีในที่สุดนะครับก็ประมาณนี้เลยกันก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นไม่เสียเวลาครับเดี๋ยว buff ด้วยนั่นเองเนาะอีคุโซ เอาล่ะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับริมุรุนะครับใช้เงินค่าวางครับรอบแรกครับอยู่ที่ประมาณ500นั่นเองครับก็ตัวของริมุรุเนี่ยนะครับก็จะตีเป็นแบบcircle นะครับวงกลมแบบนี้เลยนั่นเองครับเป็นธาตุสายฟ้าเนาะเลเวล175ครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 5,140 ครับระยะ65แล้วก็ตี8วิเนาะเป็นธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็ตีกาวเนาะนะครับผมโอเคมา skill นะฮะ skill จะเป็นหุย skill ถือว่าสวยนะเบซิวิลใช่ป่าวะเบซิวิลปะไม่ใช่ไม่เป็นท่าสายฟ้านะผมจำชื่อท่าไม่ได้แต่เบซิวิลไม่ใช่แบบนี้ ผมว่ามันคงต้องมีท่าเบซิบิลแน่นอนนะครับ skill แรกก็ได้เป็นประมาณนี้นะ อัพขั้นแรกครับใช้เงินอยู่ที่ 30,000 ครับผมขั้นที่2อยู่ที่ 70,000นะฮะขั้นที่3จะมี skill ใหม่ด้วยครับเป็น slime วอยเหรอ โวยใช่ไหม slime โวยอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับใช้เงินอยู่ที่ 75,000 ในการอัพนะฮะในขั้นที่3นี้นะ ปุ๊บ พออัพไปนะครับก็จะเปลี่ยนจากการตีธง circle วงกลมนะครับมาเป็นแบบทรงกลวยแบบนี้นั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวนะท่านี้ใช่เบซิบิลป่ะวะ จำ skill ไม่ได้เลยครับ น่าจะเบซิบิลมันต้องเป็นแบบคล้ายๆพายุหมุนไม่ใช่เหรอวะถ้าจำไม่ผิดแต่นี้ก็ดูเหมือนพายุหมุนนะครับท่านี้ เฮ้ยติ่งจริงวะเนี่ย ติ่งจริงวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยนะครับโอเคนะครับสำหรับขั้น3ครับก็ได้เป็นประมาณนี้นะเอาเลยครับสำหรับขั้นที่4นะครับใช้เงินค่าอัพนะครับอยู่ที่ 100,000 เนาะแล้วก็ขั้นที่5ครับอยู่ที่ 125,000นะครับขั้นที่6อยู่ที่ 150,000 นั่นเองนะครับผม แล้วก็ท้ายที่ตันแล้วเนาะอัพ14ขั้นเนี่ยครับก็ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 7,202,260 นะครับระยะ90ตี8วิ แล้วก็สำหรับ skill นี้นะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าตัวละครไอ้ skill เนี้ยของริมุรุเนี่ยเวลาเราใช้ element ตัวที่มันมีตัวของ elemental นะครับก็จะเปลี่ยนจากพวกตัว elemental เนี่ยให้เป็นแบบตัวธรรมดาแบบนี้ฮะลองกด Steel Soul ไปนะฮะดูนะ ปุ๊บเดี๋ยวผมลองปิดเอฟเฟกต์ก่อนแป๊บนึงนะครับ ปุ๊บไอ้เนี้ยคือมันตีไม่เข้าเลยนะเพราะว่ามันไม่มีติดสถานะเลยแต่ผมพอกด skill ไปปุ๊บ Steel Soul ปุ๊บนะฮะก็จะเปลี่ยนจากตัว element เนี่ยนะครับก็ให้กลายเป็นตัวโง่ๆปกติเลยเป็นมอนโง่ๆปกติเลยแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่ง skill เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันกดได้หลายครั้ง โอเคนะครับ ตอนที่ buff แล้วนะครับสำหรับตัวของริมุรุครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณอยู่ที่ 25 ล้านนะครับ damage ตอนอัพตันของริมุรุนะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้าน207,912นะครับระยะ 108 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวของริมุรุนะครับตอนที่ buff แบบ 250% นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเค ก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็สำหรับตัวของริมุรุเนี่ยที่มันจะเห็นว่ามันสามารถเปลี่ยนตัว element เนี่ยครับที่จาก ตัว element นะครับให้เป็นตัวธรรมดาได้ ซึ่งพวกตัวโคลนพวกตัวที่แบบอะไรนะเขาเรียกไงนะพี่
ตัวพิเศษ
ฟู
ไอพวก powerful หรือว่าพวกที่แบบมีฐานะโคลนวิ่งอะไรเงี้ยคือมันสามารถเปลี่ยนให้เป็นตัวธรรมดาได้หมดเลยนะแต่ตัวแอร์เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือปกติ
ตัว
แต่ตัวที่อยู่บนพื้นเนี่ยที่เป็นมีสถานะระเบิดแล้วอะไรเงี้ยคือมันสามารถลบล้างได้หมดทุกตัวเลยนั่นเองนะครับในที่เบสอยู่ตรงพื้นนะครับ ประมาณนี้
ไม่ลบเปลี่ยน
ใช่ไหม
ให้เป็นตัวปกติ
คือเปลี่ยนให้เป็นตัวปกตินะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวของริมุรุนะครับ เดี๋ยวผมบอกไม่เคลียร์ด้วยเมื่อกี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวของริมุรุนะครับเป็นไงบ้างครับ คิดว่าค่อนข้างดีไหมแล้วมีประโยชน์ในอนาคตหรือเปล่าครับ ลองคอมเมนต์กันหน่อยในกันนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนครับเพื่อนๆที่อยากได้ตัวของริมุรุเนี่ยสามารถ ทำอีโวเองได้ครับ แต่ต้องหาของกันหน่อยเนาะก็บอกเลยว่า แห้งอะครับ หาจนแห้งครับเหนื่อยมากๆ น่าจะเหนื่อยแหละเนาะเพราะว่าเห็นตัวละครที่หาแล้ว ไม่รอตู้ก็นั่งหาเอง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ เอาเลยครับถ้าเกิดใครชื่นชอบในคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บอมหน่อยในกันนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าตอนนี้ผมซาโยนาระครับผม